โรงเรียนขนาดเล็กไม่ใช่ปัญหา ถ้าเรามองเห็นศักยภาพที่ซ่อนอยู่
คุณเคยคิดไหมครับว่า สถาบันที่สร้างคนส่วนใหญ่ของประเทศ ซึ่งก็คือโรงเรียนขนาดเล็กตามพื้นที่ต่างๆกำลังเผชิญกับความท้าทายครั้งใหญ่ที่สุด เราจะปล่อยให้พวกเขาถูกทิ้งไว้ข้างหลังจริง ๆ หรือครับ
นั่นเป็นคำถามที่สำคัญมากค่ะ เพราะโลกทุกวันนี้เปลี่ยนไปแล้ว การศึกษาแบบเดิมที่สอนให้เด็กออกไปหางาน มันไม่เพียงพออีกต่อไป ตอนนี้เราต้องสอนให้เด็กสร้างงาน และพึ่งพาตัวเองให้ได้ค่ะ
หมายความว่าปัญหาใหญ่ที่สุดคือ วิธีคิดและวิธีการสอนของเราใช่ไหมครับ แล้วเราควรจะเริ่มปฏิวัติจากตรงไหนดี
ถูกต้องเลยค่ะ เราต้องเริ่มปฏิวัติ3เรื่องเร่งด่วนค่ะ เรื่องแรกคือปฏิวัติการเรียนรู้ค่ะ เราต้องเลิกยึดติดกับตำราและหลักสูตรแบบตายตัว แล้วหันมายึดตัวผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ให้อิสระเขาได้เรียนรู้ในสิ่งที่เขาถนัดและสนใจจริงๆ เหมือนเรากำลัง cooking หรือปรุงหลักสูตรใหม่ที่เหมาะกับเด็กแต่ละคน โดยใช้ความรู้ในท้องถิ่นและความรู้ใหม่ๆจากทั่วโลกมาผสมผสานกันค่ะ
น่าสนใจมากครับ ทำให้เด็กเป็นเจ้าของการเรียนรู้ของตัวเอง แล้วเรื่องที่สองล่ะครับ
เรื่องที่สองคือปฏิวัติบทบาทของครูและโรงเรียนค่ะ โรงเรียนต้องไม่ใช่แค่ตึกสี่เหลี่ยมที่ให้ความรู้ แต่ต้องเป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชน หรือครัวของหมู่บ้านที่สามารถสร้างรายได้ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ส่วนคุณครูเองก็ต้องเปลี่ยนบทบาทจากผู้สอนหน้าชั้น มาเป็นโค้ชหรือผู้ออกแบบการเรียนรู้ และต้องได้รับการพัฒนาบนหน้างานจริง หรือ on the job training ไม่ใช่ดึงครูออกจากห้องเรียนมาอบรมค่ะ
เห็นภาพเลยครับ เปลี่ยนโรงเรียนให้เป็นศูนย์กลางของชุมชน คืนครูสู่ห้องเรียน และการปฏิวัติสุดท้ายคืออะไรครับ
สุดท้ายคือปฏิวัติระบบสนับสนุนค่ะ เรื่องนี้สำคัญมาก หน่วยงานส่วนกลางต้องกระจายอำนาจ ให้โรงเรียนอย่างแท้จริง เปลี่ยนจากการเป็นผู้สั่งการมาเป็นผู้สนับสนุน นิเทศ และติดตามผลผ่านระบบออนไลน์ และที่สำคัญที่สุดคือ ต้องลดภาระงานเอกสาร ลดการประเมินที่ไม่จำเป็นลง เพื่อปลดปล่อยให้ครูมีเวลาไปทุ่มเทกับนักเรียนได้อย่างเต็มที่ค่ะ
สุดยอดเลยครับ ปฏิวัติการเรียนรู้ ปฏิบัติบทบาท และปฏิวัติระบบสนับสนุน นี่คือหัวใจของการพลิกโฉมโรงเรียนขนาดเล็ก ให้กลายเป็นโรงเรียนจิ๋วแต่แจ๋ว ที่เด็กทุกคนเป็นเลิศในทางของตัวเอง และเติบโตไปพร้อมกับชุมชนอย่างยั่งยืน
ใช่แล้วค่ะ เรามาช่วยกันสร้างโรงเรียนแห่งความสุขและนวัตกรรม มาร่วมการปฏิวัติการศึกษาไทยกันเถอะค่ะ
ขอขอบคุณภาพยนตร์ที่สร้างขึ้นเพื่อชี้นำแนวทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษาไทย